สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มคริสต์มาร์คนะคะ
จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องศาสนสัมพันธ์ระหว่างชาวคริสต์กับชาวพุทธนะครับ ในการทำกิจกรรมร่วมกัน
และกิจกรรมข้างในนั้นจะเป็นอะไรยังไง ก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ไปเลย
เรารู้สึกยังไงเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าแล้วเราถูกด่าเราถูกว่าเราถูกติเราถูกเล่นงาน เราคิดยังไงกับคนที่เขาทำ
แล้วคนที่นั่งอยู่ข้างๆเราไม่ทราบว่าเขาได้ว่า คนที่นั่งอยู่ข้างๆเรา
ส่วนใหญ่แล้วที่ โบสถ์คริสต์เนี้ยจะมีศาสนาอื่นๆเข้ามาบ้างไหม
มีค่ะก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นชาวพุทธค่ะที่สนใจเพราะว่าโบสถ์เราจะอยู่ในใจกลางเมืองด้วยแล้วก็ผู้ที่สนใจเนี่ยก็คือเข้ามาได้เลยจะมีศึกษาพระวจนะบ้างหรือว่าร้องเพลงด้วยกันบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็คือมาแนะนำตัวกันทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มาในอาทิตย์ต่อๆไปได้เลยค่ะ
ก็แสดงว่าโบสถ์คริสต์นี่แสดงว่าเปิดกว้างมาก
เปิดกว้างใช่ให้ทุกศาสนาที่สนใจเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะปิยดา ปิชาวาสค่ะ หนูรู้สึกว่าเป็นได้เข้ามาในโบสถ์คริสต์มีความสุขมากค่ะแบบได้เปิดโลกกว้างใหญ่ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมกับคนอื่นค่ะ
แล้วน้องรู้สึกยังไงบ้างที่ ชาวพุทธเข้ามาทำกิจกรรมกับคริสต์ ในความคิดของน้องน้องรู้สึกยังไงบ้าง
หนูรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกใหม่ค่ะ
และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าในการนมัสการพระเจ้านะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นความสัมพันธ์ระหว่างชาวพุทธที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับคริสตจักรนะครับ ถือได้ว่าเป็น อะไรที่น่าภาคภูมิใจมากสำหรับชาวพุทธนะครับ ซึ่งชาวคริสตจักรหรือว่าคริสเตียนนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เปิดโลกมากๆนะครับ อย่างเช่นชาวพุทธที่เราได้สัมภาษณ์กันเมื่อตอนเช้านะครับ เราคิดว่า ชาวพุทธคงจะมีจิตใจที่อยากจะร่วม จิตใจที่ มีความแข็งแกร่ง ในการรับความรู้คำสอนของพระเยซูคริสต์ก็ถือได้ว่า ลุล่วงอย่างสำเร็จครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะพาเพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนมาทำกิจกรรมของชาวพุทธกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อตอนเช้าเราทำกิจกรรม ของคริสเตียนไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็อาจจะเชิญชวนเพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนนะครับ มาทำกิจกรรมกัน แต่ก่อนไปนะครับ เรามาแนะนำตัวกันดีกว่า ชื่อเปรี้ยวนะครับ ชื่อแอปเปิลงั้นเราไปกันเลย และนี่นะครับก็คือพระโคตรภูยานพระโคตรภูยานเนี่ยเป็นความเชื่อของชาวพุทธ ของชุมชนแถวๆนี้นะครับ ที่ได้เข้ามากราบไหว้บูชากัน ซึ่ง ชาวพุทธเขาคิดว่าพระโคตรภูยานเนี่ยเป็นพระที่นึกเงินได้เงิน นึกทองได้ทอง แล้วก็ นึกจะรวยตอนไหนก็รวยตอนนั้นรวยตลอดกาลครับนี่คือ และนี่นะครับก็จะเป็นโบสถ์ของวัดใหม่ศรีเมืองนะครับ ซึ่งโบสถ์นี้จะทำกิจกรรมทางวัฒนธรรมศาสนาต่างๆก็เป็นโบสถ์ที่สำคัญของวัดใหม่เมืองเช่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆที่เป็นคริสเตียนกันบ้างนะครับ ว่าความรู้สึกของน้องๆเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับ คนแรกนะครับน้องเปรี้ยวนะครับ น้องเปรี้ยวรู้สึกยังไงบ้างที่ ตอนแรกเนี่ยน้องเปรี้ยวเป็นชาวพุทธแล้วน้องเปรี้ยวได้เข้าคริสเตียนเนี่ยความรู้สึกของน้องเปรี้ยวเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดี และเรียนรู้อะไรแบบนี้ไหม
ค่ะ
โอเคครับน้องเปรี้ยวคงจะพูดรวมๆนะครับ ว่าน้องเปรี้ยวรู้สึกดี แล้วก็ได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนคนต่อไปนะครับน้องแอปเปิล พี่จะถามว่าน้องแอปเปิลเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ชาวพุทธได้เข้ามาทำกิจกรรมกับคริสเตียน แล้วคริสเตียนเนี่ยอย่างน้องแอปเปิลเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึก <laughs> ดีมากค่ะที่มีชาวพุทธมาสนใจใน เรื่องนี้
ก็ถือว่าโอเคครับน้องเปรี้ยวกับน้องแอปเปิลนะครับคริสเตียนของ โบสถ์คริสเตียนเบธเลเฮมครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาทำกิจกรรมกับพวกเรา
ก็รู้สึกดีค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ศาสนาพุทธ
เหมือนเนาะ นะครับเราก็ได้รู้ว่าชาวคริสเตียนกับชาวพุทธเนี่ยเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้แต่ มันแตกต่างกันที่ว่าเราจะนับถือ แค่คนละศาสนากัน ดังที่มาของคำว่าศาสนาสัมพันธ์ของพวกเราครับ
ก็เหมือนพี่เหมือนน้อง เขารักกันมากเลยแถวนี้พอคน ตายคนมุสลิมก็ไป เขาก็เหมือนกันแล้วเขาก็มาเวลามีงานแต่งงานอะไรเหมือนกันเลย ไม่มีการทะเลาะเบาะแวงกันพอชุมชนนี้เหล้าเบียร์ก็ไม่มีอยู่บายใครก็มาอยู่ได้เลยที่ คุณมาเช้าไอ้แกอยู่บายเนี่ยนี่นักเรียน ไม่มีเหล้า นี่ เมียเหล้ากับมู่ไม่มีสักคน
อ๋อคือเขาก็จะอยู่รวมกัน
การเขาอยู่รวมกันปกติ
ปกติ แต่ว่าแค่นับถือของศาสนา
คนละศาสนาเขาเข้ากันได้หมดเลย
และนี่นะครับก็เป็นวิถีชุมชนวิถีชีวิตเกี่ยวกับคริสเตียนชาวพุทธชาวมุสลิมนะครับที่เขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นหลายๆมุมหลายๆต่างที่ชาวคริสเตียน มีอะไรให้กับชาวพุทธอย่างเช่นชาวคริสเตียนเขาจะมอบความรักความเอื้อเฟื้อแก่พุทธศาสนานะครับก็ทำให้เห็นแล้วว่า ชาวคริสเตียนเป็นยังไงชาวคริสต์ รู้สึกยังไงกับชาวพุทธคือเขาเปิดกว้างเปิดรับทุกอย่าง ทุกศาสนาที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมร่วมงานกับชาวคริสต์นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวมุสลิมนะครับกับชาวพุทธเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากๆนะครับเพราะว่า ชาวมุสลิมเนี่ยเป็น ศาสนาที่มีความมีน้ำใจมีความเมตตากรุณาเหมือนกันนะครับก็เหมือนกับที่คนนั้นบอกนะครับว่าชาวมุสลิมเนี่ย เวลามีงานของชาวพุทธงานศพงานแต่งงานอะไรแบบนี้ครับคือชาวมุสลิมก็จะไปร่วมงานชาวพุทธก็จะมาร่วมงานของชาวมุสลิมนะครับซึ่งมันมองเห็นถึง การอยู่ร่วมกันการปฏิบัติงานร่วมกันของชาวมุสลิมกับชาวคริสต์ และในวันนี้นะครับ เราก็ได้เห็นแล้วว่าความสันติสุขความศาสนาสัมพันธ์ของชาวคริสเตียนชาวพุทธและก็ชาวอิสลามมันอยู่กันยังไงเขาร่วมอยู่ร่วมกันได้ยังไงและมีความสุขกันยังไงนะครับ เพราะพวกเราคือเยาวชนหมู่บ้านต้นแบบสันติสุขเอ๊ สำหรับวันนี้นะครับ น้องทะเลกับน้องเปาเปารู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับชาวพุทธและชาวคริสเตียนในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ ไม่คิดว่าจะมีชาวพุทธเยอะขนาดนี้ค่ะ ในโบสถ์นี่ก็คือ 70%แล้วอะค่ะ เป็นชาวพุทธ แล้วก็อีก 30%ก็เป็นชาวคริสต์อะค่ะ
ค่ะ
เขาแบบว่า ให้การต้อนรับดีมากเลย เป็นกันเองมากค่ะ
ค่ะ ทุกคนเป็นกันเองมากๆเลยค่ะแบบเราไม่รู้อะไรเขาก็บอกเราทุกอย่างเลยอะค่ะ
น้องโยกับน้องฟิวรู้สึกยังไงบ้างคะ
จากกิจกรรมวันนี้นะครับ ผมก็คิดว่าการที่ชาวพุทธได้มาทำกิจกรรมกับชาวคริสเตียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าชาวคริสต์เนี่ยเขาเป็นศาสนาที่เปิดกว้าง เมตตากับทุกศาสนามากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้เห็นผลลัพธ์แล้วว่า ชาวคริสต์ได้ให้ผลลัพธ์กับชาวพุทธยังไง และชาวพุทธได้ผลตอบรับจากชาวพุทธยังไง คือมันเป็นศาสนสัมพันธ์ที่น่าภาคภูมิใจมากครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย